หนึ่งในพระอัจฉริยภาพสำคัญอีกประการหนึ่ง ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตทรงแสดงให้ผู้คนทุกชนชั้นได้ประจักษ์ นั่นก็คือ การปรับปรุงเรือพระราชพิธี การกำหนดรูปแบบริ้วกระบวนเรือพระราชพิธี และการเห่เรือ โดยทูลกระหม่อมบริพัตรทรงนำตำรากระบวนพยุหยาตราเพชรพวง ซึ่งเป็นตำราโบราณ ตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาทรงศึกษา เพื่อทำการบูรณะพัฒนากระบวนพยุหยาตราทางชลมารคขึ้นใหม่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ริ้วกระบวนเรือพระราชพิธีสำหรับเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคที่ทูลกระหม่อมบริพัตรทรงจัดสร้างขึ้นใหม่ มี 5 แบบด้วยกันนั่นคือ 1. กระบวนพยุหยาตราใหญ่ เพื่อใช้ในโอกาสถวายผ้ากฐิน หรือในโอกาสเสด็จเลียบพระนครทางชลมารค 2. กระบวนเรือพยุหยาตราน้อย เพื่อใช้ในการเสด็จถวายผ้าพระกฐินทางชลมารค 3. กระบวนราบใหญ่ 4. กระบวนราบน้อย และ 5. กระบวนราบย่อ เพื่อใช้ในโอกาสเสด็จถวายผ้ากฐิน ที่เป็นงานในพระราชพิธีที่ไม่ใหญ่โตนัก และเป็นการจัดขบวนรับช่วงต่อในเส้นทางเสด็จ ซึ่งเป็นลำคลองที่มีขนาดคับแคบ กระบวนเรือพระราชพิธีที่ทูลกระหม่อมบริพัตรทรงจัดระเบียบขึ้นใหม่ ถูกใช้ในการเสด็จพระราชดำเนิน พระราชทานผ้าพระกฐินทางชลมารค ปีพุทธศักราช 2471 เป็นครั้งแรก ซึ่งกระบวนเสด็จพระราชดำเนิน โดยกระบวนเรือพยุหยาตราน้อย เสด็จจากท่าราชวรดิตไปพระราชทานผ้ากฐินยังวัดประยุรวงศาวาส ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนราบน้อย สถลมารคไปพระราชทานผ้ากฐินยังวัดพิชยญาติการาม แล้วเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนพยุหยาตราน้อย จากวัดอนงคาราม กลับมายังท่าราชวรดิต ผลงานการจัดรูปแบบริ้วกระบวนเรือพระราชพิธี จากพระอัจฉริยภาพในทูลกระหม่อมบริพัตรถือเป็นหนึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์แห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งฉายฉานความยิ่งใหญ่ของวัฒนประเพณีวิถีไทยที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกมาจนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้